ราคาข้าวล่าสุดประจำวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอบคุณข้อมูลจากกรมการค้าภายใน หากไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการขายให้แจ้งสำนักงานพาณิชย์ในจังหวัดของท่านหรือโทรสายด่วน หนึ่งห้าหกเก้า ได้เลยค่ะ วันนี้นะ ยี่สิบแปด เมษายน หกห้า ปรับขึ้นทั้งหมด สาม จังหวัดไปรับชมรับฟังกันเลย ข้าวเปลือกหอมมะลิปี หกสี่หกห้า สุรินทร์ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทต่อตัน โคราช หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาทต่อตัน อุบลราชธานี หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาทต่อตัน ศรีสะเกษ หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาทต่อตัน ข้าวเปลือกเจ้านาปังปี หกห้า นครสวรรค์ปรับขึ้นมาอยู่ที่ แปดพันเจ็ดร้อย ถึง เก้าพัน บาทต่อตัน พิจิตร แปดพันเจ็ดร้อย ถึง เก้าพัน บาทต่อตัน พิษณุโลก แปดพันห้าร้อย ถึง แปดพันแปดร้อย บาทต่อตัน สุพรรณบุรี แปดพันเก้าร้อย ถึง เก้าพัน บาทต่อตัน อยุธยาราคาปรับขึ้นมาอยู่ที่ เก้าพัน ถึง เก้าพันหนึ่งร้อย บาทต่อตัน ข้าวเปลือกปทุมธานีนาปรังปี หกห้า สุพรรณบุรี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทต่อตัน ชัยนาท หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อตัน อ่างทอง เก้าพันเก้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองร้อย บาทต่อตัน ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวปี หกสี่หกห้า จังหวัดขอนแก่น เก้าพัน ถึง เก้าพันหกร้อย บาทต่อตัน อุดรธานีราคาปรับขึ้นมาอยู่ที่ เก้าพันสองร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย บาทต่อตัน สกลนคร เก้าพันสองร้อย ถึง เก้าพันห้าร้อย บาทต่อตัน มาดูที่ราคาข้าวสารนะคะ ข้าวหอมมะลิ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ชั้นสองเก่า สองพันหกร้อยเก้าสิบ ถึง สองพันเจ็ดร้อย บาทต่อ หนึ่งร้อย กิโลกรัม ข้าวหอมมะลิ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ชั้นสองใหม่ สองพันหกร้อยเก้าสิบ ถึง สองพันเจ็ดร้อย บาทต่อ หนึ่งร้อย กิโลกรัม ข้าวขาว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ชั้นสองใหม่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ข้าวขาว ห้าเปอร์เซ็นต์ ใหม่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย บาทต่อ หนึ่งร้อย กิโลกรัม ข้าวเหนียว สิบเปอร์เซ็นต์ เมล็ดยาวเก่า หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทต่อ หนึ่งร้อย กิโลกรัม ข้าวเหนียว สิบเปอร์เซ็นต์ เมล็ดยาวใหม่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ถึง สองพัน บาทต่อ หนึ่งร้อย กิโลกรัม หมายเหตุข้าวเปลือกณความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จ้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย